สวัสดีครับ มาพบมาเจอมาเจอช่องในโพธินะ นะผมก็ มาโซเลกันนะท่านก่อน ไปหาอาบน้ำอาบท่านอนเนาะ เออ ผมเนี่ยเห็นด้วยนะท่านเห็นด้วยกับ เอฟ ซี นะ เห็นด้วยกับท่านนะที่คอมเมนต์มา แบบเรื่อง บ้านหลังต่อไปนะครับ อย่าสร้างให้ใหญ่ นะครับ อย่าสร้างให้ใหญ่มากสร้างให้แบบ พอดีนะครับพอดีอยู่ จริงๆบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะถ้าเทียบกันอยู่กัน ห้าคนแต่ว่า จริงๆผมว่าน่าจะอยู่กันสี่คนนะท่าน บ้านหลังนี้สรุปน่าจะอยู่กันสี่คนนะท่าน นะ เพราะว่าคุณตาเนี่ยตาแกไม่ได้แกไม่อยู่กับ แกไม่ได้นอนบ้านเดียวกันกับยาย นะครับ ยายไลกับคุณตาเนี่ยนอนแยกกันนะท่าน คุณตาแกจะไปนอน แกจะนอน บนรถสามล้อ นะแกจะไปนอนบนรถสามล้อ ของแก เอออยู่ใต้ถุนบ้าน สามล้อเก่าสามล้อห้าง เออแกก็จะปูเสื่อปูสาดนอนอยู่ตรงนั้นแหละ เออ ถ้าสร้างบ้านเสร็จ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมานอนไหมที่นี่ นะครับแต่ว่ายายไลกับหลานๆน่ะมานอนนะครับ พอบ้านหลังเก่าผมจะถอดไฟออกไงนะ บ้านหลังเก่าเนี่ยผมทำทุกอย่างเสร็จแล้วผมก็คือ ถอดไฟนะครับโยงเข้าไปบ้านหลังใหม่เลยนะท่าน นะครับไม่ได้เอาระบบไฟเอาไว้นะท่าน ก็คือถอดทิ้งเลยบ้านหลังนั้นถ้าคุณตาอยากจะไปนอนก็ไปนอนได้ เพราะว่าปกติตานอนก็จะไม่มีไฟฟ้าอยู่แล้วท่านตาจะไปนอน นะครับ คนเดียวไม่ได้ใช้พัดลมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ เห็นด้วยนะกับ เอฟ ซี นะท่าน ในในในบ้านหลังต่อไปเนี่ยไม่แน่นะคุณตาอาจจะมานอนที่ครัวก็ได้นะ นะครับเท่าที่เท่าที่ผมดูเนี่ย ตาแกน่าจะแกน่าจะไม่มา แกน่าจะนอนที่เดิมแก ก็แล้วแต่เขาแหละ สร้างให้แล้วจะนอนหรือไม่นอนก็แล้วแต่ นะครับแต่เด็กๆมาอยู่นะท่าน พอเด็กๆจองห้องกันแล้ว คนแต่คนที่จะไม่มาเนี่ยน่าจะเป็นตา ครับ เพราะสองตายายเนี่ยเขาไม่ได้นอนอยู่ด้วยกันเขาหุงข้าวเขาก็หุง ของใครของมันนะทำกับข้าวเขาก็ทำของใครของมัน นะครับหากินของใครของมัน นะครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่กันเหมือน เอ่อคู่ผัวเมียอื่นนะท่านก็จะแปลกๆอยู่ แต่ว่าแบบนั้นก็มีหลายหลายครอบครัวนะที่เป็นนะ ก็คือเป็นผัวเมียกันแต่ว่าไม่ไม่อยู่ด้วยกันก็คือไม่ได้นอนบ้านเดียวกัน ครับทำกระต๊อบแยกกันอยู่นะครับ หาอยู่หากินของใครของมันนะครับแต่ว่าเป็นผัวเมียกัน นะครับอยู่เหมือนเหมือนอยู่เพื่อลูกเฉยๆนะ อยู่เพื่อลูกเพื่อหลานเฉยๆไม่ได้ไม่ได้แยกกันไม่ได้เลิกกัน นะครับประมาณนั้นนะครับ เออ อ่ะ ก็หลายๆท่านนะครับก็เห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเหมือนจะใหญ่เกินไปนะครับมันเลย ใช้เวลานานในการสร้างแล้วก็ใช้งบเยอะนะครับ บ้านหลังต่อไปนะท่านเราอาจจะสร้าง เอ่อไม่ได้ใหญ่มากนะอาจจะสร้างประมาณสัก เหมือนบ้านของลุงศาสตร์เจรี เหมือนของลุงเลื่อนอะไรประมาณนี้ สร้างแบบ หลังเดียวไม่ต้องมีห้องโถงไม่ต้องมีห้องอะไร นะเพราะว่าบ้านหลังต่อไปเนี่ยสมมตินะ สมมติว่าถ้าได้สร้างอะนะ สมมติว่าทุกอย่างโอเคกฎเกณฑ์ตามที่เราวางเอาไว้ เข้ากรอบ เข้ากรอบตามที่เราวางเอาไว้นะครับ บ้าน พ่อเลี้ยงเดี่ยวบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวสมมุตินะ ถ้ามันโอเคผ่านนะครับเราไปสอบถามทำประชาคมมติ สรุป ผ่านน้องท่าน เราก็จะไม่สร้างให้ใหญ่โตมโหฬาร เราจะสร้างให้เป็นคล้ายๆเหมือนบ้านของลุงเลื่อนลุงศาสตร์ประมาณนี้ดีไหมแต่ก็ขึ้นอยู่กับ Fc ผู้ใหญ่ใจดีแหละท่านนะครับว่าจะ ให้สร้างประมาณไหน ลักษณะประมาณไหนนะครับแต่ใจผมนะผม ผมก็อยากสร้างให้ เท่าๆลุงศาสตร์เจรีเท่าๆลุงเลื่อนอะไรประมาณนี้ คือไม่ต้องเป็น ใหญ่มากแต่ว่าเน้นเน้นการช่วยเหลือให้มันได้หลายหลายหลัก นะครับเออ พอบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวมันมันเขาประชา คนคนก็น้อยก็คือเขาแค่สองแม่ลูกนะสองสองพ่อลูกอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่น่าจะต้องสร้างสร้างใหญ่เนาะ อาจจะสร้างแค่ห้องเดียวนะครับ เป็นบ้านไม่มี ห้องโถงนะเป็นห้องเดียวโล่นๆเหมือนของลุงเลื่อนนะแล้วก็มีเตียง จะประหยัดงบแล้วก็ประหยัดเวลา นะครับอาจจะเป็นสร้างห้องน้ำให้ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีห้องอาบน้ำนะครับจะไม่มีห้องอาบน้ำ นะครับห้องน้ำบ้านหลังต่อไปเนี่ยผมว่านะ เราเราไม่ต้องไปสร้างห้องอาบน้ำแยกหรอกท่านเพราะแถวบ้านนอกผมเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยม สร้างห้องอาบน้ำนะครับ เออแต่ก็ต้องเข้าใจแหละบ้านยาไลเขาหลายคนนะครับกลัวเขารอกัน นะครับ กลัวเขารอกัน แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกท่านเพราะว่าน้องเบนกับน้องเพชร เวลาเขาไปโรงเรียนเขาก็ไม่ได้อาบน้ำอยู่แล้วนะท่านเด็กผู้ชายเขาไม่อาบน้ำอยู่แล้ว ส่วนน้องยิ่งก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำเหมือนกัน เออไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่นะเท่าที่ดูอะ ไม่ค่อยได้อาบน้ำตอนเช้าตอนที่เร่งรีบเท่าไหร่ นี่ครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ประเมินดูตั้งแต่ที่แรกเนาะ พอเรามาสร้างให้สักพักเราก็จะโอ้จริงๆเราไม่น่าจะไม่น่าจะสร้างห้องอาบน้ำแยกต่างหากเลย สร้างเฉพาะห้องน้ำเดียวๆตอนแรกก็พอแล้ว มันมันก็เลยบ้านหลังนี้มันก็เลยดูใหญ่ ดูอลังการกว่าเพื่อนเพราะมันห้องน้ำห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องตากผ้า นะครับ แล้วก็ห้องครัวแยกมันยาวเลยไง เออเกือบเกือบเต็มพื้นที่ที่มันโล่งๆอ่ะตอนแรกมันมีพื้นที่โล่งๆอ่ะเราสร้างไปสร้างมาเกือบเต็มพื้นที่เลย เหลือสามารถเอารถกระบะเข้ามาจอดได้คันนึงข้างๆถ้าเราสร้างอีกนะ ในอนาคตถ้าเขามีเงินมีอะไรเขาตอนอีกหน่อยนึงก็คือเต็มพื้นที่เลย บ้านไปไปมาๆนี่ก็ใหญ่ใหญ่นะท่านเพราะ สิ่งปลูกสร้างที่เราทำให้ในหลายอย่างนะ เออห้องน้ำก็ยาวเลยนะห้องครัวไปอีกนะครับ เออ เพราะฉะนั้นบ้านหลังต่อไปนะถ้าสมมติว่าสร้างนะ ถ้าคนไม่เยอะนะท่านคนไม่ถึง ไม่ถึงสามสี่คนเราก็สร้างเป็นห้องเดียวไปเนาะ เหมือนบ้านลุงสาเจรีมันจะได้สร้างไวหน่อยมันมันใช้เวลาไม่นาน มันแป๊บเดียวเนาะ เออใช้เวลาไม่เกินสองเดือนอะไรประมาณเนี้ย เออมันก็ได้ไวนะทุกท่าน เอาเอาเป็นว่าผมเห็นด้วยนะ ที่ เอฟ ซี แนะนำว่าบ้านหลังต่อไปเนี่ย ไม่ต้องสร้างใหญ่เอาให้มันพอดีพองาม นะบ้านหลังนี้เนี่ยถามว่าใหญ่ไหม มันก็ไม่เชิงว่าใหญ่นะท่านเพราะอยู่กันห้าคน ตัดคุณตาออกไปก็อยู่กันสี่คนนะ อยู่กันสี่คนก็ต้องได้เป็นสองห้องอยู่ดีแหละท่าน เพราะน้องยิ่งก็คงจะไม่นอนรวมกันกับเด็กๆเพราะโตเป็นสาวแล้ว เออ แต่ทุกวันนี้ก็จำเป็นก็คงต้องนอนด้วยกันนะครับ เขาก็นอนรวมกันกองกันอยู่ตรงนั้นแหละท่าน เออ เอาบ้านหลังต่อไปค่อยพิจารณาสมสมสมมตินะ สมมติว่าได้สร้างนะบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะท่าน สร้างเหมือนของลุงเลื่อนนะครับ แล้ว ช่วงที่ ช่วงที่ น้องเขายังไม่โตเนาะ ว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยยังเลี้ยงเลี้ยงลูกยังเด็กๆอยู่ยังยังปล่อยให้นอนคนเดียวไม่ได้ สมมติในอนาคตลูกหกสิบสี่สิบห้าแล้ว อายุ น้องเยอะแล้วก็คือคุณพ่อต้องนอนแยก ให้คุณพ่อมานอนบ้านเก่า เออแล้วก็ บ้านใหม่ก็ให้ลูกอยู่อะไรประมาณนี้ แยกกันนอนอย่างนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะ เออเราคงไม่ได้สร้างสองห้องนะถ้าสร้างเป็นสองห้องมันก็ต้องมีห้องโถงอีกเนาะ หรือไม่ก็ ในบ้านหลังต่อไปไม่ต้องมีห้องโถง สร้างเป็นเหมือนเหมือน เอ่อเหมือนเหมือนห้องเช่ามีประตูมีเป็นบ้านแฝดต่อกันเลย เป็นสองห้องตัดห้องโถงออก ดีไหมหรือยังไง เออสร้างเป็นสองห้องไป ตัดห้องโถงออก นะก็อาจจะดีนะอาจจะลองดูนะครับท่าน เอออาจจะลองดูนะ สมมติว่าเราอยากจะสร้างสองห้องให้จริงๆเราไม่ต้องสร้างสองหลัง หรือต้องไม่ต้องมีห้องโถงตัดปัญหาไป สร้าง กว้าง สาม สามคูณหกอะไรประมาณนี้ สามคูณหกเป็นห้องละ ห้องละสามเมตร สามคูณหก มีมุกหน้าอีก อาจจะอาจจะอาจจะได้เหมือนกันนะท่านถ้าสร้างแบบห้องเช่าอะนะ ประหยัดประหยัดงบไปเซฟเยอะอยู่นะ เออเดี๋ยวลองพิจารณาดูบ้านหลังต่อไปนะค่อยว่ากันของท่านพิจารณาเป็นเป็นหลังเป็นหลังไป ผมก็ยังไม่รู้หรอกอนาคตนะท่าน นะครับ ถามว่าใจผมเนี่ยผมก็อยากสร้างให้หลายๆหลังนะ หลายๆหลังให้มันได้เยอะที่สุด นะ ก็ไม่อยากสร้างให้ใหญ่เท่าไหร่เหมือนกันในใจผมนะเพราะว่าผมบางทีผมก็อยากสร้างให้มันเสร็จหลังนี้ภายในสองเดือน แล้วก็ไปหลังต่อไปภายในสองเดือน ให้มันแบบได้มากที่สุดต่อปีนะ อันนี้เราสร้างหลังนึงเนี่ยสามสี่เดือน กว่าจะเสร็จพี่น้องเอ้ย มันนานเพราะผมทำรายละเอียดหลายอย่างอันนี้ก็น่าจะอยู่กันอีก เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรดูแล้วนะเป็นอีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะกว่าจะเสร็จบ้านหลังนี้ นะครับก็น่าจะยาวอยู่เพราะปูกระเบื้อง พรุ่งนี้เนี่ยจะจะไปลุยงานกระเบื้องนะครับก็คงจะอีก สี่ห้าวันไม่รู้เสร็จหรือเปล่าหรือไม่ก็อีกอาทิตย์นึงอ่ะปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องประมาณหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เดินไฟอีก ประมาณอีกสัก สามวันนะครับ เทพื้นตรงหน้าห้องน้ำอีกสักหนึ่งวัน โอ้ประมาณสองอาทิตย์อ่ะท่านประมาณสองอาทิตย์อ่ะ อีกประมาณสองอาทิตย์อ่ะ ดูแล้ว โอเคนะประมาณนี้เล่าสู่กันฟังทุกท่านก่อนเข้านอน แต่เห็นด้วยนะเห็นด้วยกับทุกท่านเลยที่คอมเมนต์ว่าบ้านหลังต่อไปควรที่จะสร้าง ให้มันขนาดพอดีพองามขนาดพอดีน่ารักเพราะ เออไม่ต้องใหญ่มากนะ ถ้าใหญ่มากแล้วมันเปลืองงบแล้วก็เปลืองเวลา แล้วมันช่วยได้ไม่เยอะมันช่วยได้ไม่หลายหลัง นะความหมายของ F C ที่คอมเมนต์เนี่ยน่าจะอยากให้ผมเนี่ยไปช่วยได้หลายๆหลังหน่อยในงบ สมมติเรามีงบหนึ่งแสนทำได้สองหลัง แต่เนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยทำได้หลังเดียว เออแสนหนึ่งเนี่ยเราทำทำทำได้หลังเดียว อ่ะ เพราะนั้นสมมติว่างบงบหนึ่งแสนเราไม่ไม่หนึ่งหลังอ่ะไม่สองหลังก็ต้องเป็นสาม เนาะ เออประมาณนั้น โอเคครับผมเข้านอนทุกท่าน จะไปหาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอนสวัสดีครับ